คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
มะเร็งคืออะไร
ครับจริงๆโรคมะเร็งเนี่ยมันเกิด ในตำแหน่งที่เป็นเซลล์ของร่างกายนะครับเซลล์ก็คือหน่วยย่อยที่สุดของร่างกายคนเรานะครับนะตัวในเซลล์ของคนเราเนี่ยจะมีสารพันธุกรรมที่เราเรียกว่า DNA เนาะนะครับเวลาที่ DNA มันทำงานมันก็จะสร้างโปรตีนสร้างอะไรออกมาซึ่งกำหนดหน้าที่การทำงานของเซลล์แต่ละชนิดนะครับ โรคมะเร็งเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ตัว DNA เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปหรือถูกทำลายทำให้หน้าที่มันผิดเพี้ยนไปมันก็ทำให้เซลล์นั้นนะครับทำงานผิดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานผิดไปในลักษณะที่ว่ามันเจริญเติบโตไม่หยุดครับควบคุมไม่ได้เนาะแล้วตรงนี้ครับเวลามันเจริญเติบโตไม่หยุดควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นมาเยอะแยะเลยแล้วก็ไปเบียดการทำงานของเซลล์ข้างๆจนทำให้เนื้อเยื่อจนทำให้อวัยวะนั้นนะสูญเสียการทำงานไปนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันสามารถแพร่กระจายจากอวัยวะหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิดของมันเนี่ยนะครับไปตามท่อน้ำเหลืองไปตามหลอดเลือดนะครับแล้วมันไปเกาะในอวัยวะใหม่ที่อื่นแล้วก็ไป ขยายตัวเพิ่มจำนวนแล้วก็ไปเบียดการทำงานจนทำให้อวัยวะอื่นๆเนี่ยนะครับเสียการทำงานตามมาดังนั้นเนี่ยพออวัยวะหลายๆอวัยวะหรืออวัยวะเดียวก็ตามที่มันเสียการทำงานไปมากๆแต่เป็นอวัยวะสำคัญเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คนคนนั้นป่วยรุนแรงและสุดท้ายก็อาจจะเสียชีวิตนะครับ